คลิปนี้ก็ต่อจากมื้อวานนี้เด้อจ้าทุกคนหลังจากไปเล่นบ้านหญิงนำกับพากันนอนค้างอยู่พุ่นจ้าหญิง <laughs> เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไปเรียบร้อยเนาะค่ะตื่นขึ้นมาก็สิเป็นทรงโลงเสียงเลงแล้วเมื่อคืนนี้ปาร์ตี้หนักเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาตำทะเลแบบยั่วๆเลยก่อนอื่นก็พากันไปตลาดก่อนจ้าตลาดที่ไปมื้อนี้หญิงนำพาไปหญิงเป็นตลาดปากน้ำเนาะค่ะเป็นพวกขายของอาหารทะเลสดจ้าหญิงโอ้ยอาหารทะเลเยอะมากฉันว่าตลาดคลองเตยหลายแล้วยังบ่สู่ตลาดปากน้ำเด้อจ้าส่วนมากก็จะเน้นเป็นทางอาหารทะเลเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นขายแบบนี้โดยตรงอยู่แล้วเนาะจ้ะมีพวกปูกุ้งมีกุ้งแก้วหัวหมอกหัวมันปลาหมึกกระดองหมึกสายหมึกหยังหลายแห้งจ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้ปูมาแล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกไปจะสิไปย่างกินแซ่บๆเนาะจ้ะเวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงหญิงเอ้ยแดดฮาวาฮ้อนตายบัดตายบ่ายไปตำบักหุ่งขาดบ่ได้เนาะค่ะอาการของคนเมาค้างหญิงเอ้ยอยากจวดจาดฟาดบึ้มให้แน่แต่ฉันบ่ได้กินน้ำซุ่มเพื่อนสาวก็เลยมีสติมากกว่าหมู่เบิ่งโลดหญิงนำหนึ่งเข่ามาใส่เข่านี่แบบว่าร่างไร้วิญญาณเลยดิหญิงโพดโพเพื่อสิเอาตัวเองลุกจากที่นอนได้ก่อนสิไปตลาดก็พากันไปสูตรก๋วยเตี๋ยวให้มันซวงละล่ะหญิงมื้อนี้ตกบ่ายตกเที่ยงมาหิวข้าวก็เลยสิมาย่างกุ้งย่างปลาหมึกกินแซ่บๆจ้าวันนี้ย่างเตาถ่านเนาะค่ะมาเขาไว้ตั้งแต่เช้าแล้วก็พากันหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามไปตลาดกันตั้งแต่เที่ยงหญิงเอ้ยเลาะหาหม่องจอดรถก็ตะพืดตะพือตอนแรกบ่ฮู้จักว่าทางเขาอยู่ไส
นี่
<laughs> จะแม่นอันนี้แหละเนาะเพิ่นว่าถ้าบ่ไปก็บ่รู้เบบีน้อยเพิ่นก็มากวนขนาดนี้มาเบิ่งพวกแม่ๆป้าๆถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหญิงเอ้ยก็มาติดเตาถ่านบาดก็มาย่างกุ้งย่างหยังต่อหญิงอันนี้เราจะเป็นแบบว่าเฮ็ดเป็นกุ้งเผาเนาะค่ะก็สิไปตำน้ำจิ้มซีฟอกซีฟู้ดกินกับเพิ่นเลยหญิงหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อจ้ามากินอาหารทะเลนำกันแซ่บๆจ้ามื้อนี้มาฮอดถิ่นแถวปากน้ำแล้วใกล้ตลาดปากน้ำก็เลยพากันไปซื้ออาหารทะเลมากินจ้าบอกเลยว่าสดมากนะคะทุกคนตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มจ้าพี่น้องคะมากินแซ่บๆนำฉันเด้อหญิงก็ตั้งแต่ไปทะเลตั้งแต่รอบพวกเด็กน้อยลงมาช่วงปิดเทอมตอนพุ่นละหญิงก็สิประมาณเดือนนึงแล้วเนาะค่ะยังบ่ได้แตะอาหารทะเลอีกจักเทื่ออยู่มื้อนี้ก็เลยพากันจัดหนักจัดเต็มกับหญิงเปิ้ลไปตลาดเองไปเลือกเองคัดวัตถุดิบเองค่ะนะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะตำหากผักซี่ตำกระเทียมตำพริกนะคะแล้วก็บีบมะนาวชิมรสใส่ต้นหอมผักชีแค่นี้เลยจ้าพี่หญิงพระเอกของเราวันนี้นะคะสิตำทะเลจ้ามื้อนี้ตำทะเลฉันละย่างเลาะตลาดไปเห็นหน่อไม้ต้มเป็นตาแซ่บสันดอกก็เลยซื้อมาหญิงเอ้ยเสียดายบ่ได้ซื้อมาหลายห่อหน่อไม้ต้มหวานหวานจ้ะทุกคนตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบว่าหน่อไม้อัดที่เพิ่นเอามาต้มนะปรากฏว่าไม่ใช่จะเป็นหน่อไม้สดเนาะค่ะเอามาต้มอันนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวด้วยแต่ที่เห็นเมื่อก่อนน่ะเอาไปเคี่ยวในน้ำร้อนแล้วก็จะเอามาเทใส่ตำบักหุ่งแบบนี้แหละจ้ะรสชาติมันจะนัวมันสิละมุนกลมกล่อมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะน้ำปลาแดกที่ใส่ขาดบ่ได้หญิงเอ้ยไปบ้านหมู่ก็ยังหอมหิวไปจ้าน้ำปลาร้าคูนงคือเก่าคือเดิมลูกเพจถามเขามาหลายนะคะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนสั่งซื้อได้ที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าคูนงโดยตรงเลยเด้อจ้ะเราจะแท็กเพจโรงงานไว้ให้อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะสามารถทักไปซื้อได้เลยตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นนะคะครบหนึ่งโหลจัดส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ปลาแดกแซ่บๆไปตำบักหุ่งแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันเด้อเรียบร้อยแล้วจ้าตำทะเลเฮาหญิงตำซั่วหน่อไม้แบบนี้เลยบ่ได้ตำปูม้าลงไปเนาะค่ะเพราะว่าแกะแล้วก็สิเอามาลาดแบบนี้เลยหญิงเอ้ยลาดน้ำปลาแดกยั่วๆมาจุดจาดฟาดบึ้มน้ำซุปฉันเด้อตำปูม้าหน่อไม้ต้มหอมๆแซ่บๆเลยค่ะปลาแดกนัวนัวหญิงเอ้ยกินกับกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
หญิง ไอเซเว่น มา ยัง นะ ซื้อ เสร็จ ของ ใส่ บ
มีกุ้งเผามีหมึกย่างแล้วก็มีตำถาดโพดโพแบบนี้มาจวดจาดฟาดบึมนำกันเด้อจ้ะกินกันประมาณ สี่ห้า คนสิหมดบ่เนาะพี่น้องค่ะมาจากพี่น้อง เอฟ ซี มากินแซ่บๆนำกันปูม้าเป็นปูม้าน้อยนะจะเป็นปูม้าแบบตัวจิ๋วๆนะหญิงแซ่บๆซุมฉันแบ่งเฮ็ดกินประมาณครึ่งกิโลเหลือมาห้องอีกครึ่งกิโลก็จะเป็นคลิปตำปูม้าดองที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นในคลิปนั่นแหละจ้ะทุกคนเอ้ยแซ่บหลายมาเด้อหญิงมากินกับฉันแซ่บๆสวงเลยพี่น้องเอ้ยจากพวกที่เมาค้างสวงหลงเซงเลงจวดจานฟาดบึมได้ตำถาดถาดนี่ไปฮะว่าตาสว่างแจ้งเลยจ้า อย่าลืมเด้อค่ะน้ำปลาร้าคู่นงสำหรับลูกเพจคนใดสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ อยากไปลองชิมทักไปที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าของคู่นงโดยตรงได้เลยจ้า รอรับความแซ่บความนัวถึงหน้าบ้าน สั่งไปแล้วกลับมารีวิวในเด้อพากันตำอีหยังกินตำซั่วตำมั่วตำปลาตำปูมาหรือตำอีหยังคอมเมนต์มาบอกกันในเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปแล้วขอตัวลาไปก่อนมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี้เลยเด้อจ้ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮาเด้อพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเฮาก็ดำเนินมาบ่ฮอดมื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณคอมเมนต์ดีๆขอบคุณคอมเมนต์พลังบวกขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้เพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเลยเด้อค่ะมื้อนี้ไปแล้วหญิงมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี้แหละค่ะไปแล้วสวัสดีจ้า